Morning ครับ ยังมืดอยู่นะช่วงนี้ถือเป็นหน้าหนาว แต่วันนี้ฟ้าก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อีกไม่กี่นาทีพระอาทิตย์คงขึ้นเนาะ โอเค วันนี้อยากจะมาแชร์ ขอตั้งชื่อเรื่องว่า อย่ายึดติด แล้วจะคิดได้ดีขึ้น ประมาณนี้นะครับ โอเค มาขยายความในเรื่องที่จะมาแชร์วันนี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องการอย่ายึดติด ไอ้คำนี้จริงๆไม่ได้ยึดโยงกับศาสนานะครับ เอาเป็นว่าเราพูดในเชิงจิตวิทยาและการใช้ชีวิตทั่วไปแล้วกันนะครับ ว่าไอ้การไม่ยึดติดเนี่ยมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นทางออกเล็กๆ ย้ำว่าเล็กๆนะครับ สำหรับการดำเนินชีวิตที่มันจะทำให้เราดูสบายๆขึ้น ไม่ฟิกซ์ ไม่รู้สึกอึดอัดกับบางอย่าง เหมือนกับคำว่ายึดกับติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนกับอะไรที่คงที่อยู่กับที่ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ เอานี่แปลความหมายก่อน มันอาจจะประมาณนั้น แต่จริงๆที่ความหมายเนี่ยก็คือความหมายว่าการยึดติดอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะยึดสิ่งของ ยึดการกระทำ ยึดความคิดของใครวิธีไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายึดมั่นเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราอึดอัด แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ เหมือนกับการทำอะไรประจำ มันไม่ได้เป็นการยึดติดนะ มันเป็นการทำรูทีนที่เราวางแผนไว้แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำไปจนถึงจุดหนึ่งระดับหนึ่ง แล้วมันเกิดความติดขัด เราต้องมาทบทวนว่า เอ๊ะ เรายึดติดเกินไปไหมกับวิธีการ เน้นว่าวิธีการมันปรับเปลี่ยนได้ ความคิดก็เช่นกันนะครับ อันนี้คือความหมายของการยึดติด แล้วก็มาขยายความตรงที่อาจจะทำให้คิดได้ดีขึ้น ก็เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดติด เรายังใช้ความคิดอยู่ได้ สมมุติว่าเราไปยึดไปติดกับอะไร แล้วเรายังจะฝืนทำต่อ แล้วเราอึดอัด เราหยุดคิดหน่อยนิดนึงนะฮะ แล้วคิด แล้วมันจะคิดได้ดีขึ้นว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีวิธีการอื่นที่มันจะพาเราผ่านสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันเป็นอุปสรรคไปได้ อันนี้ก็คือความหมายของการที่พูดว่าอย่ายึดติด จะได้คิดได้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็แน่นอนมาจากส่วนตัวอยู่แล้วฮะ แต่ละวันแต่ละวันเราเรียนรู้ไปทุกวันนะครับ ไอ้สิ่งเก่าที่เราเรียนรู้มาบางทีก็ลืมไปบ้าง แต่มันก็มีสิ่งใหม่ที่ทับถมเข้ามา เราก็ เรียนรู้แล้วก็จัดแจงว่าจะเอาวิธีการที่เราเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยมาใช้กับชีวิตให้ดีขึ้นยังไง นะครับหรือให้มีความสุขยังไงแต่เราก็อย่าไปเน้นความสุขมากบางทีเราเน้นแต่ความสุขเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่สุขสักทีไม่สุขสักทีนะครับเอาเป็นว่าชิลๆสบายๆแค่ทำยังไงให้ชีวิตมันเดินไปอย่าง ราบรื่นอาจจะมีตื่นเต้นบ้างตามสถานะตามเวลาที่เราจัดสรร นะฮะก็อย่าไปยึดติดอะไรกับมันเห็นไหมฮะกลับมาพูดถึงเรื่องการยึดติดอีกแล้วอันนั้นคือเรื่องส่วนตัวเรื่องแรกอันที่สองคือเรื่องของ ข่าวที่เราฟังทุกวันผมก็จะพูดตลอดว่าไอ้ข่าวแต่ละวันถ้าเราไปจับไปอะไรมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอะไรสอนเราได้เหมือนกับการดูชีวิตคนอื่นแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆชีวิตเราฉะนั้นแล้วถ้ามันไม่ดีเราก็คิดว่าเอ๊ะเราพยายามอย่าทำแต่ถ้าอันไหนเราดูแล้วมันดี ดูเท่ดู ดีดูมีสาระเราก็อาจจะเลือกคัดสรรมาทำได้เช่นกันอย่างข่าวเร็วๆนี้ก็จะมีนักร้องหรือนักเขาเรียกนักอะไรอ่ะที่มีเหตุเกิดขึ้นแต่ย้ำนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบว่าสรุปเป็นยังไงเราก็อย่าไปตัดสินเพราะมันไม่ใช่หน้าที่เราเรื่องการตัดสินนี่พูดไป หลายครั้งแล้วก็พูดโดยตลอดนะครับว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปตัดสินแค่เรารับรู้ว่าอ๋อมันมีข่าวนี้อย่างล่าสุดก็อย่างที่บอกว่า คนนี้เขาเป็นคนที่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเรียกเขาว่านักร้องประมาณนั้นนะที่ว่า <coughs> มีข่าวว่าไปเรียกรับสินบนหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งๆที่เขาเนี่ยโดยที่ผ่านมาหน้าที่อย่าเรียกว่าหน้าที่สิ่งที่เขาชอบที่จะทำ และเขาดูว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คือเขาไปเรียกร้องอะไรต่างๆกับคนอื่นเขาถึงเรียกนักร้องว่าเอ๊ะคนนั้นคนนี้ทำไม่ดีทำไม่ชอบแต่ถ้าดูถึงเจตนาถ้าเจตนาเขาดีนะก็ความหมายว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามทำนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ เขาทำเพื่อทำให้สังคมนี้มันดีขึ้นหรือทำเพื่อให้ โลกเรามัน เขาเรียกพัฒนาหรือดี อะไรประมาณนี้นะแต่วันนี้เขามีข่าวกลับมาว่าเขาอาจจะใช้คำว่าอาจจะไปเรียกรับสินบนอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นแล้วเราก็อย่ายึดติดข่าวเช่นเดียวกันเพราะมีหลายข่าวแล้ว ที่ผ่านมาก็เหมือนกันขอเอาเรื่องข่าวอีกสักนิดละกันนะฮะก็คือเรื่องขอนี้เอ่ยชื่อเลยก็แล้วกันเรื่องลุงพล ลุงพลถึงวันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นคำตัดสินที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเขาผิดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าศาลชั้นต้นก็พิพากษาแบบนั้นแต่แค่จะพูดถึงในประเด็นว่าบางทีเนี่ย มีสองฝั่งที่ไปยึดติดความถูกความผิดว่าเขาทำหรือไม่ทำจนมันเกิดความขัดแย้งในสังคมที่มากจนเกินไปมันก็ไม่ดีไม่ดีกับสังคมด้วยไม่ดีกับตัวเองที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปเลือกข้างหรือไปอะไรนะฮะ บางทีมันก็มีคนพูดว่าบางทีเราต้องเลือกข้างก็ใช่อยู่วันนี้เราอาจจะเลือกข้างนี้ ด้วยความ คิดของเราด้วยประสบการณ์ด้วยวุฒิภาวะอะไรของเราก็แล้วแต่แต่เมื่อวันหนึ่งมันมามันเปลี่ยนเราก็ทำความเข้าใจว่าโอเคเราคิดผิดได้ เราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้เท่านี้และว่าความรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาหรือเรียนรู้ไม่รู้จบอยู่แล้วก็ไม่ยึดติดอย่างเรื่องกลับมาเรื่องลุงพลนิดนึงก็แล้วกันเอาเป็นว่า ถ้าเราไม่ยึดติดฝั่งฝ่ายจนมากเกินไปนะครับเราทำความเข้าใจว่าเออเขาก็อาจจะทำผิดจริงๆ ก็ให้มันเป็นไปตามนั้น มันก็จะทำให้ไม่เกิดข้อขัดแย้ง หรือทำให้มีความรู้สึกว่าใครตัดสินใจผิดตัดสินใจถูก อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งคราวนี้เอาวันนี้ขอยาวๆนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็ กลับมาพูดเรื่องการใช้ชีวิตในการอย่ายึดติดแล้วกัน อย่างเช่นบางคนเกิดขึ้นมา ไม่ได้มีพ่อมีแม่มีผู้ปกครองหรือใครเลี้ยง วันนี้เราไปทบทวนอ๋อที่เราไม่ดีเป็นเพราะยังไม่มีผู้ปกครองไม่มีพ่อแม่ดูแล อันนี้เราก็อย่าไปคิดเช่นนั้นหรือเราดำเนินชีวิตต่อมา เราอาจจะไม่มีโอกาสเรียนหรือได้เรียนในสถาบันที่มันอาจจะ ดูไม่ค่อยมีเกรดไม่มีชื่อเสียงตามที่ทุกคน ยึดกันนะครับ เราก็อาจจะมองอีกมุมนึงว่า เอ๊ะมันก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไป เอาความที่คนอื่นเขาไม่ฮิตกันน่ะไปเรียนแล้วก็มาประสบความสำเร็จจะได้มาบอกเล่าว่าไอ้ที่อื่นเขาก็มีดีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกส่วนนึงการเรียน การเติบโตการมีเพื่อนการมีแฟน การมีครอบครัวการมีงานที่มั่นคงทำ อะไรพวกนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเราทำได้เราก็ เน้นคำว่ายึดติดมากเกินไปไหมก็ประมาณนั้นว่าสมมุติแค่อยากจะบอกว่าบางทีอะไรพวกนี้ที่อยู่ใกล้ตัวเราตลอดตั้งแต่เราเกิดเราใช้ชีวิตนี่เราไปยึดติดอะไรมากจนเกินไปเนี่ยแล้วเราเสียหาย หมายถึงว่าเสีย สิ่งนั้นไปมันก็จะดูว่ามันไม่ดีต่อ ชีวิตเราแล้วเราก็จะดิ่งเราก็จะไม่มีแรงที่จะฮึดขึ้นมาแต่ในระหว่างเดียวกันถ้าอะไรที่เราอยู่กับมัน แล้วมันเสียไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าอ๋อมันจากไปได้นี่ไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรืออะไรเราทำความเข้าใจกับมันได้ว่าเอ้ยวันหนึ่งเรามีได้เราก็ขอบคุณนะที่เรามีโอกาสได้มีมันใช้มันอย่างคุ้มค่าแล้ววันหนึ่งมันต้องเสียวันหนึ่งมันต้องจากไป เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าอ๋อมันอาจจะจากไปเพื่อเราจะได้พบสิ่งใหม่ อันนี้มันก็เป็นวิธีคิดช่วยตัวเองนะยอมรับนะแต่มันก็ย่อมดีกว่าที่เราจะไปตีอกชกตัวกับสิ่งที่มัน มีแล้วมันจากไป ประมาณนั้นคือสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์บอกเล่า มีหลายอย่างฮะ อย่างการใช้ชีวิตเนี่ย มีอันนึงที่นึกขึ้นมาได้ไวๆเลยแล้วกัน ก็คือว่ามีคำสอนของเป็นอาจารย์พิศิลป์แล้วกัน เพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่นะ เขาบอกว่าอย่ายึดว่า เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เหมือนกับคนที่พูดบอกว่า มีชีวิตคู่นะ อยู่กันมา 20 ปี อย่างผมเหมือนกัน ผมขอเอ่ยเลยว่าตอนนี้มีลูกชายอายุ 20 เราก็อยู่กันมา 20 กว่าปี แต่งงานมา 21 ปีเนาะ อาจเซประมาณ 20 กว่าปีแล้วกัน ว่าอย่างคุณพศินเขาก็พูดทำให้ผมเอ๊ะคิดขึ้นได้เหมือนกันว่า เขาบอกว่าเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราเรียนรู้กันไปจนถึง 20 ปีแล้ว แล้วเราก็ยังมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แล้วเรายังไปคิดว่า เอ๊ะ เราจะต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ดีต่อใจเรา เพียงแค่เราแค่ยอมรับมัน ว่า อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ อีกกี่ปีก็แล้วแต่ที่เราพอยังมีชีวิตอยู่ มันอาจจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นกับชีวิตคู่ ก็ได้ว่าก็แค่ยอมรับนะ บางทีเราไม่ต้องไปมีวิธีการอะไรมากมาย ก็ดีเหมือนกัน สุดท้ายก็อยากให้ดูฟ้า แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ขอบคุณ เช้าวันใหม่ ที่เรายังมีโอกาสได้หายใจ แม้จะมี PM แต่ก็หัวใจยังเต้น ความคิดยังเดิน ขอบคุณ น่าจะพอเพียงแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับ